ส่วนลงทุนทำกินวันนี้นะคะ ไปดูเรื่องการขายสินค้าค่ะ นอกจากจะต้องผลิตสินค้าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าแล้วนะคะ ช่องทางในการขายนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับความเชื่ออย่างศาลพระภูมิค่ะ ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่ต้องปรับตัว แล้วก็เปิดช่องทางการขายผ่านทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้รับความสนใจจากลูกค้าจำนวนมากค่ะ
ด้วยรูปแบบที่ทันสมัย ลวดลายที่ปราณีต จึงทำให้คนรุ่นใหม่ ยังคงนิยมนำศาลพระภูมิไปติดตั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลของที่อยู่อาศัย ซึ่งเจ้าของธุรกิจบอกว่า แม้ยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ความเชื่อความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังคงมีอยู่ และก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
กับศาลพระภูมิต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธา แต่ว่าความเชื่อความศรัทธาเนี้ยยังคงอยู่นะคะตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะว่าเราสังเกตง่ายๆว่าธุรกิจใหญ่โตเจ้าของธุรกิจใหญ่โตต่างๆเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ก็ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่ นะคะค่อนข้างจะมากด้วยประมาณ 90% ด้วยซ้ำยังคงให้ความสนใจมาก เท่าที่เราสังเกตดูจากลูกค้าที่เป็นลูกค้าณปัจจุบันนะคะแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนไปในเรื่องรูปแบบแล้วก็สไตล์ของความชอบ ก็จะมีมากขึ้นที่เดินเข้ามาหาเราแล้วก็จะถามว่ามีทรงโมเดิร์นไหมมีทรงที่แปลกใหม่ไปจากแบบเดิมที่บ้านเขาเคยตั้งอยู่เมื่อ 30 ปีที่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทางร้านเราก็มีตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเหมือนกัน
ศาลพระภูมิขนาด 23 คูณ 23 เซนติเมตร สูง 56 เซนติเมตร เสาสูง 100 เซนติเมตร เป็นขนาดศาลที่สามารถตั้งในคอนโดมิเนียมได้ จึงเป็นสินค้าอีกรูปแบบหนึ่งที่ทางร้านมีไว้ให้ลูกค้าได้เลือก แม้จะมีพื้นที่อันจำกัด นอกจากนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ทางร้านต้องปรับกลยุทธ์ด้านการขาย เพราะเพียงหน้าร้านอาจไม่ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างครอบคลุม การขายแบบออนไลน์จึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเข้าถึงสินค้าได้มากขึ้น
เรามีหมดเลยทั้ง Facebook Twitter Instagram เว็บไซต์นะคะซึ่งลูกค้าสามารถจะเข้ามาดูของเราได้ทุกช่องทางเลยแม้กระทั่งใน LINE ด้วย นะคะก็เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายบางที มีหลายไลน์มากที่เราลูกค้ากับเราไม่เคยเจอหน้ากันพูดคุยกันจากทางไลน์หรือไม่ก็ทางโทรศัพท์แล้วก็สั่งซื้อได้เลย
ศาลพระภูมิทุกหลังจะเน้นความแข็งแรง วัสดุที่ใช้ต้องทนแดดทนฝน รูปแบบความยากง่ายของลวดลายแต่ละหลังก็มีต้นทุนไม่เท่ากัน ดังนั้นราคาของศาลจะแตกต่างกันไปแล้วแต่รูปแบบ เริ่มต้นที่หลักพันบาท แต่ละเดือนจะขายได้เฉลี่ย 30 หลัง การติดตั้งศาลพระภูมิต้องมีขั้นตอน เริ่มต้นตั้งแต่จุดที่ตั้ง วันและเวลาที่ตั้งศาล รวมทั้งพิธีกรรม ซึ่งทางร้านก็พร้อมจะให้คำปรึกษาหากลูกค้าต้องการ รวมไปถึงนำศาลเก่ากลับมาทิ้งให้ลูกค้าด้วย ซึ่งไม่ว่าจะผ่านไปอีกกี่ปี เจ้าของธุรกิจนี้ก็มั่นใจว่าศาลพระภูมิจะอยู่คู่คนไทยไปอีกนานเท่านาน
บ่ายไปเจออะไรวะ บัง